ตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีแจ้งข้อหาขับรถยนต์โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นถึงแก่ความตายกับผู้ปกครองที่ขับรถชนเด็กเสียชีวิตขณะที่โรงเรียนนั้นก็ได้ออกมาตรการห้ามรถยนต์ผู้ปกครองนั้นเข้าโรงเรียนและก็ประสานให้ตำรวจนั้นอำนวยความสะดวกในด้านการจราจรในช่วงเช้าค่ะ บรรยากาศที่โรงเรียนปทุมวิทยากรตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีหลังจากที่เกิดเหตุรถยนต์ผู้ปกครองที่มารับลูกชนเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเสียชีวิต ช่วงเช้าคณะครูก็ยังคงแต่งกายชุดดำเพื่อไว้อาลัยแก่เด็กนักเรียนที่เสียชีวิตแล้วก็ปิดใช้งานประตูสามสถานที่เกิดเหตุค่ะโดยห้ามผู้ปกครองนั้นขับรถเข้าไปในโรงเรียนเพื่อส่งบุตรหลานและประสานกับตำรวจอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ตัวแทนผู้ปกครองเปิดเผยนะคะว่ามาตรการห้ามรถยนต์เข้าโรงเรียนควรทำมาตั้งนานแล้วเพราะว่าเด็กนักเรียนนั้นชอบวิ่งเล่นเมื่อมีรถยนต์เข้ามาอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าหลบไม่ทันซึ่งมาตรการที่เพิ่มขึ้นผู้ปกครองทุกคนต่างก็เห็นดีด้วยแล้วก็พร้อมใจปฏิบัติตามค่ะ
ได้ครับผมว่ามันจะไม่อันตรายเพราะเด็กๆชอบวิ่งเล่น เวลามีรถเข้าไปบางคนก็ไม่เห็นครับ
ครับ
ครับผม
เราเองอยากอยากให้มีมาตรการอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างครับ
ก็ อย่างนี้นะครับดีแล้วครับให้ให้ส่งอยู่ข้างนอกเนี่ยครับ
อืมมันสร้างความลำบากให้เราเยอะไหม
ไม่ครับก็ ก็ดีครับอย่างนี้ไม่ได้สร้างความลำบากเลยครับก็เดินไปส่ง
ส่วนการช่วยเหลือครอบครัวของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนก็ได้เป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมเป็นคืนแรกแล้วก็อยู่ระหว่างการประสานบริษัทประกันอุบัติเหตุมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวจำนวน หกหมื่น บาทค่ะ ขณะที่ความคืบหน้าทางคดีพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีได้แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นถึงแก่ความตายกับผู้ปกครองที่ขับรถชนเด็กซึ่งรถก็มีประกันภัยพรบประเภทที่สามมูลค่า ห้าแสน บาทที่จะมอบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตค่ะ